สารพัดเมนูอร่อยทำกินกับ Ann สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาเจอกับ Ann อีกแล้วนะคะ วันนี้ Ann มีเมนูเด็ดสูตรเด็ดเคล็ดลับของ Ann มาแบ่งปันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เมนูนี้เลยค่ะท่านผู้ชมค่ะหมี่กะทิค่ะหมี่กะทิเป็นอาหารปักใต้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ Ann เชื่อค่ะว่าหลายท่านคงยังไม่เคยทานอยากสัมผัสความอร่อยนะคะท่านผู้ชมต้องลองทำทานเองค่ะเพราะหมี่กะทิไม่ค่อยจะมีขายตามท้องตลาดแล้วก็หาทานยากมากๆเลยนะคะ ถ้าอยากทานอยากชิมอยากสัมผัสความอร่อย ลองทำทานสูตรนี้ของ Ann ดูนะคะ แล้วท่านผู้ชมจะต้องติดใจในรสชาติแน่นอนค่ะท่านผู้ชมคะหมี่กะทิเนี่ยค่ะทานด้วยกับผักเครื่องเคียงนะคะ ได้แก่มะนาวค่ะแตงกวานะคะ ต้นกุ้ยช่ายถั่วงอกแล้วก็มะม่วงสับนะคะทานด้วยกันจะรสชาติกลมกล่อมลงตัวมากๆนะคะ สูตรแท้สูตรดั้งเดิมของหมี่กะทิเขาจะออกรสหวานๆนิดนึงนะอมเปรี้ยวนิดๆค่ะ รสชาติอร่อยลงตัวทีเดียวค่ะท่านผู้ชมอยากทราบหรือยังคะว่าหมี่กะทิสูตรนี้ของ Ann ทำกันอย่างไรเดี๋ยว Ann จะขึ้นวัตถุดิบให้ที่หน้าจอค่ะ แน่นอนค่ะ ถ้าสนใจแล้วติดตามชมคลิปนี้แล้วเราไปทำหมี่กะทิด้วยกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เรานำกุ้งมาตัดหนวดกุ้งแล้วก็ตัดหัวกุ้งนิดหน่อยนะคะท่านผู้ชมประมาณนี้นะคะ เพื่อจะไม่ให้เขา ยาวรุ่มร่ามนะคะ ในจานเมนูของเรานะคะ ง่ายๆค่ะ กุ้งเรียบร้อยนะคะ ไม่ได้เตรียมอะไรมากมายแค่ตัดหนวดกุ้งแค่นั้นเองนะคะท่านผู้ชมต่อไปเราไปเตรียมพริกกันค่ะ เพื่อจะนำไปผัดตัวของหมี่กะทิของเราค่ะ ถึงขั้นตอนของการเตรียมพริกนะ สามารถใช้พริกบางช้างซึ่งเป็นพริกแห้งก็ได้นะคะ ก็ความเผ็ดมากน้อยแล้วแต่ท่านผู้ชมชื่นชอบเลยค่ะนี่ค่ะ Ann ก็แค่หั่นแค่นั้นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไป ปั่นด้วยกันกับหอมแดงนะคะท่านผู้ชม ปั่นกันเลยค่ะนำโถปั่นใส่ลงไปนะคะ จากนั้นนะคะ Ann จะใส่หัวกะทินิดนึงนะคะ เพื่อจะช่วยในการปั่นให้สะดวกยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้คือเทคนิคเนาะปิดฝาแล้วก็ปั่นเลยค่ะ นี่ค่ะ มาดูกันค่ะ ความละเอียดของตัวเนื้อพริกที่เราปั่นเสร็จแล้วประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมเห็นไหมคะค่ะมาถึงขั้นตอนของการเตรียมผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งเราหั่นแฉลบอย่างนี้ค่ะท่านผู้ชมประมาณ3 เซนนะคะนี่ค่ะง่ายๆเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ จากนั้นก็วางผักบุ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมขั้นตอนต่อไปนั่นก็คือเราไปลวกเส้นหมี่เพื่อจะเตรียมผัดหมี่กะทิของเราค่ะ ของการเตรียมเส้นหมี่นะคะนี่ค่ะเส้นหมี่ไวๆเนาะตามอัตราส่วนเลยค่ะท่านผู้ชมทานกันหลายคนท่านผู้ชมก็สามารถทำ double สูตรได้เลยนะคะ ก็คือทำเป็น2เท่าเนาะ นำน้ำร้อนลวกเส้นหมี่เป็นเวลา 1 นาทีนะคะ จากนั้นพยายามคนให้เส้นหมี่เขากระจายแยกออกจากกันค่ะ
ตอนนี้เส้นหมี่ของเราลวกน้ำร้อนนะคะ ครบ 1 นาทีแล้วนะคะนำเทใส่กระชอนเพื่อจะกรองให้สะเด็ดน้ำเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้หมี่ที่เหนียวนุ่มอร่อยค่ะ นานกว่านี้ก็จะทำให้เส้นหมี่เขาเละได้นะคะท่านผู้ชมคะ1 นาทีเป็นอันว่าเรียบร้อยค่ะ เราเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนาะก็วางพักไว้ให้เขาสะเด็ดน้ำนะคะ จากนี้เราไปเตรียมขั้นตอนของการผัดหมี่กะทิด้วยกันเลยค่ะ
นำกระทะตั้งไฟนะคะ จากนั้นนะคะเรานำตัวของพริกและก็หอมแดงที่เราปั่นกับน้ำกะทิก่อนหน้านี้นะคะ ใส่ลงไปในกระทะได้เลย ก็เคี่ยวตัวหัวกะทิกับพริกและก็หอมแดงที่เราปั่นด้วยกันก่อนเลยค่ะ ตอนนี้เขาเริ่มเดือดมาแล้วนะคะ สีสันสวยงามอร่ามแท้เลยค่ะท่านผู้ชมคะจากนั้นนะคะ Ann ก็จะใส่หัวกะทิส่วนที่เหลือนะคะ จากสูตรที่ Ann ได้ชั่งตวงไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็ใส่กะปิลงไปค่ะ ตามมาด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ ผัดหมี่กะทิต้องใช้น้ำตาลปี๊บอย่างเดียวค่ะท่านผู้ชมใช้น้ำตาลทรายจะไม่อร่อยไม่กลมกล่อมเหมือนน้ำตาลปี๊บเนาะแล้วก็ Ann ก็ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปค่ะ ตามมาด้วยน้ำปลานะคะ นี่ค่ะเรียบร้อยจากนั้นก็คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้าด้วยกันค่ะ
เคี่ยวให้เขางวดนะคะ นิดนึงเพื่อให้รสชาติของเครื่องปรุงทั้งหมดเขาเข้ากันอย่างกลมกล่อมนะคะ ก่อนที่เราจะปรุงด้วยเส้นหมี่แล้วก็ตัวกุ้งนะคะ ค่ะตอนนี้เราเคี่ยวใช้ไฟแรงนะคะ เป็นเวลา 5 นาทีนะคะ น้ำปรุงของเราก็งวดเรียบร้อยเนาะ Ann ก็จะใส่กุ้งลงไปค่ะท่านผู้ชมนำกุ้งใส่ไปเลยนะคะ เราจะคั่วน้ำปรุงกับเราจะคั่วกุ้งกับน้ำปรุงนะคะ ให้เขาสุกก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะนำตัวของเส้นหมี่ลงไปผัดนะคะนี่ค่ะก็รอแป๊บนึงตอนนี้หรี่ไฟได้แล้วค่ะ ค่ะประมาณ 1 นาทีนะคะ กุ้งก็สุกแล้วนะคะ Ann ก็จะตักกุ้งขึ้นเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะนำหมี่แล้วก็ผักบุ้งใส่ลงไปนะคะ การที่ตักกุ้งขึ้นเนี่ยค่ะ เพื่อจะไม่ให้กุ้งเขาเนื้อแข็งนะคะ ถ้าผัดลงไปนานเกินไป เนื้อกุ้งเขาก็จะแข็งก็จะไม่อร่อยค่ะ นี่คือเคล็ดลับในการปรุงเนาะ โอเคค่ะ ตอนนี้น้ำปรุงรสชาติกลมกล่อมมากๆทีเดียวค่ะคุณผู้ชมค่ะ Ann ก็จะใส่ผักบุ้งลงไปเลยนะคะ ตอนนี้ก็นำผักบุ้งลงไปผัดพอสุกกับตัวของน้ำปรุงค่ะ บางสูตรเขาไม่ใส่ผักบุ้งนะ แต่สูตร Ann เป็นสูตรพิเศษใส่ผักบุ้งค่ะ มีผักด้วยรสชาติก็จะได้อร่อยยิ่งขึ้นค่ะ ก็คนพอให้ตัวของผักบุ้งเขาสลดเนาะแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้ใส่เส้นลงไปค่ะ ตอนนี้ผักบุ้งสลดเรียบร้อยแล้วเนาะนิดเดียวเองค่ะ แค่1 นาทีจากนี้นะคะ Ann ก็จะนำเส้นหมี่ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ผัดเข้าด้วยกันค่ะ ค่ะก็พยายามผัดให้เครื่องปรุงทั้งหมดเข้ากันนะคะค่ะผัดเครื่องปรุงเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จค่ะหมี่กะทิของเราอย่างที่เห็นเลยนะคะ สีสันหน้าตาน่าทานมากๆเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆค่ะนี่ค่ะท่านผู้ชมเรียบร้อยนะคะ สีสันของหมี่กะทินี่ค่ะเห็นไหมคะไม่แฉะเลยนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ลงตัวและอร่อยมากๆจริงๆค่ะ รสชาติกลมกล่อมอร่อยสุดยอดเลยค่ะ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดียิ่งผู้สูงอายุทานได้สะดวกสบายมากๆเลยนะคะต้องสัมผัสความอร่อยค่ะท่านผู้ชมลองทำทานดูนะคะ เราไปจัดจานแล้วไปดูกันค่ะทานด้วยกันกับเครื่องเคียงสุดยอดความลงตัว เดี๋ยวไปดูเมนูหมี่กะทิสูตรนี้ของ Ann ด้วยกันค่ะ ว่าหลังจากจัดจานแล้วจะน่าทานแค่ไหนนะคะ เรียบร้อยค่ะหมี่กะทิสูตรอร่อย ลงตัวของ Ann เห็นไหมคะ สีสันหน้าตาท่านผู้ชมก็เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าน่าทานมากๆรับประกันความอร่อยค่ะท่านผู้ชมลองทำทานนะคะ ทานด้วยกันกับผักเคียงสุดยอดความลงตัวเลยค่ะ นี่คือความอร่อยที่ Ann แบ่งปันจริง ๆนะคะ ถ้าไม่อร่อยไม่แบ่งปันค่ะท่านผู้ชมและทุกสูตรเมนูของ Ann นะคะ เป็นสูตรที่ลงตัวเป๊ะค่ะทำออกมาแล้วท่านผู้ชมจะได้รสชาติที่อร่อยแน่นอน ลองทำทานค่ะหมี่กะทิวันนี้ก็อย่างที่เห็นเลยค่ะน่าทานมากๆเลยเห็นใช่ไหมคะโอเคค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปสัมผัสรสชาติความอร่อยด้วยกันกับ Ann ค่ะค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะหมี่กะทิอย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นผลงานสีสันหน้าตานะคะ เห็นไหมคะน่ารับประทานมากๆขั้นตอนการทำและวัตถุดิบที่ใช้ก็ไม่ได้มากมายอะไรเลยนะคะ แล้วก็แป๊บเดียวก็ได้ทานเมนูอาหารจานอร่อยจานนี้แล้วค่ะท่านผู้ชมลองทำทานนะคะท่านที่ยังไม่เคยทานนะคะ ต้องลองค่ะ เพราะว่าอร่อยจริง ๆ ค่ะ Ann รับประกันความอร่อยเลยนะคะ แน่นอนค่ะเสร็จแล้วมาสัมผัสความอร่อยด้วยกันกับ Ann นิดนึงเนาะเรามาสัมผัสความอร่อยกันค่ะ บางสูตรนะคะเขาก็จะแฉะนะคะ แต่สูตรนี้อัตราส่วนและทุกอย่างที่ Ann ได้ทำตามขั้นตอนวิธีทำนะคะ ตามที่ท่านผู้ชมเห็นเลยค่ะ ออกมาก็จะนุ่มอร่อยแล้วก็ไม่แฉะด้วยนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ลงตัวรสชาติก็กลมกล่อมมากๆค่ะ มาอร่อยด้วยกันค่ะ อร่อยมากเลยอะค่ะหมี่กะทิสูตรดั้งเดิมนะคะ รสชาตินะคะจะหวานนำนะคะ แล้วตามมาด้วยเปรี้ยวเค็มนะคะกลมกล่อมลงตัวค่ะ ท่านผู้ชมที่ไม่ชอบทานหวานนะคะ ท่านผู้ชมสามารถลดน้ำตาลได้ค่ะ แต่รสชาติของ Ann ที่ได้เสนอท่านผู้ชมนี้นะคะ คือสูตรดั้งเดิมเลยค่ะ เป็นสูตรดั้งเดิมของคนใต้เลยนะคะ อร่อยมากค่ะ ท่านผู้ชมสัมผัสความอร่อยไปด้วยกันกับ Ann แล้วใช่ไหมคะ หิวแล้วใช่ไหมคะ ถ้าหิวแล้วและอยากรู้รสชาติอร่อยจริง ๆ อย่างไรนะคะท่านผู้ชมต้องลองทำทานค่ะ Ann เชื่อค่ะว่าท่านผู้ชมจะต้อง รักในหมี่กะทิสูตรนี้ของ Ann แน่นอนค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้ Ann ขอบคุณมากค่ะสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ Ann ด้วยนะคะ แล้วไม่ลืมกดกระดิ่งนะคะท่านผู้ชมจะได้รับข่าวสารทันท่วงทีสำหรับคลิปใหม่ๆของ Ann ที่จะมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้ทานเมนูอาหารจานอร่อยไปด้วยกันค่ะสำหรับคลิปนี้ Ann ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามรับชมและติดตามชมค่ะคลิปหน้าว่า Ann จะมีเมนูอะไรอร่อยมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้ลองไปทำทานกันอีกนะคะสำหรับคลิปนี้ Ann ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ